ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gear Speed Hub ช่องสำหรับคนรักความเร็วรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่นี่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับยานพาหนะหลากหลายรุ่น พร้อมรีวิวแบบละเอียดในภาษาที่เข้าใจง่าย และวันนี้เราขอพาคุณมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Fiat นั่นก็คือ Fiat Strada ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้งานหนักก็ทำได้อย่างมั่นใจ Fiat Strada ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งแต่ทันสมัย สไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวทุกมุมมองมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังได้รับการออกแบบให้มีความทนทานต่อการใช้งานบนถนนครุขระ และยังให้ความรู้สึกหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Fiat Strada มีความกว้างขวางและสะดวกสบายเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับการเดินทางระยะไกลได้อย่างดีเยี่ยม แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธรวมถึงระบบนำทางที่ใช้งานได้สะดวก ขุมพลังของ Fiat Strada ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบ หรือดีเซลขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังและแรงบิดดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันและดูแลรักษาง่าย พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาให้เลือกตามความชอบของผู้ขับ ระบบกันสะเทือนแน่นหนารองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางวิบาก ด้านความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า Fiat Strada ติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัยในการถอยจอด Fiat Strada ปี สองพันยี่สิบหก ยังมีพื้นที่บรรทุกของกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานก่อสร้างหรือใช้ในธุรกิจขนาดเล็กรถคันนี้ก็สามารถรองรับได้สบาย พื้นกระบะด้านหลังเสริมความแข็งแรง พร้อมแผ่นรองกันลื่น สรุปแล้ว Fiat Strada ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความสบายสมรรถนะหรือความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลายแต่ยังคงความทันสมัย หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง Gear Speed Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ก่อนใคร ขอบคุณครับ